กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วครับณใจกลางของโลกที่เวทมนต์ยังคงไหลเวียนอยู่มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาและก็เวทมนต์โบราณ ผู้คนภายนอกต่างเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าป่าสีขาว และเมื่อเวลาได้ผ่านไปครับ จากเรื่องธรรมดาก็ได้กลายเป็นเรื่องเล่า และเรื่องเล่าก็ได้กลายเป็นตำนาน ตำนานที่เล่าขานว่าป่าแห่งนี้คือสถานที่ต้องสาปที่ไม่ว่าใครที่หลงเข้าไปจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ครับ มันคือบ้านและก็ป้อมปราการที่ถูกปกครองโดยแม่มดผู้ยิ่งใหญ่เดเบล Queen of the White Forest ผู้เปรียบเสมือนราชินีและก็มารดาของเหล่าแม่มด ตัวเธอเนี่ยครับได้สร้างเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ตัดขาดป่าแห่งนี้ออกจากโลกภายนอก เพื่อปกป้องเหล่าเด็กสาวจากความชั่วร้ายของมนุษย์ แล้วก็ภายในป่าแห่งนี้ต้นไม้ทุกต้นครับมันจะมีเปลือกสีขาวซีดและก็ใบไม้สีเงิน และในยามค่ำคืนเนี่ยพวกมันก็จะเรืองแสงอ่อนๆออกมา เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบและก็ความรักครับที่แม่มดทั้ง5เนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกันดั่งครอบครัว โดยมีสมาชิกดังนี้ คนแรกครับคือเดเบล Queen of the White Forest ที่เป็นราชินีของเหล่าแม่มด ชื่อของเธอเนี่ยเป็นการผสมคำระหว่างเดโบที่หมายถึงปีศาจและคำว่า belle ที่หมายถึงความสวยงามในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งชื่อเดเบลเนี่ยก็จะได้สะท้อนถึงสภาวะทั้งสองอย่างในตัวเธอ โดยที่ด้านหนึ่งครับก็คือด้านที่เป็นแม่ของเหล่าแม่มดผู้งดงาม แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเธอก็ได้ซ่อนความเป็นปีศาจหรือความลับดำมืดเอาไว้ภายใน และตัวเธอก็คือจุดเริ่มต้นของจุดพลิกผันทั้งหมดในเรื่องราวนี้ ถัดมาก็คือซิวี่และก็ลูเซียครับแม่มดระดับกลางที่ทำหน้าที่เป็นทั้งพี่สาวและก็ครูฝึกสอนของแม่มดรุ่นเยาว์ทั้งสอง คนแรกก็คือซิวี่ of the White Forest ซึ่งชื่อซิวี่เนี่ยครับมันมีที่มาจากคำว่าซิเวียที่หมายถึงป่าในภาษาละติน เธอเนี่ยเป็นแม่มดที่ชำนาญในการใช้เวทมนต์ควบคุมสัตว์ โดยปกติแล้วเนี่ยเธอจะอาศัยอยู่กับหมาป่าขนาดใหญ่ 2 ตัว ก็จะเป็นการสื่อถึงการอาศัยร่วมกันของป่าและก็สัตว์ในป่า และในร่างเตรียมพร้อมต่อสู้เนี่ยเธอก็จะกลายเป็นซิเวล่า Wolf Tamer of the White Forest ก็จะเป็นร่างที่ตัวเธอเนี่ยได้ใส่พลังเวทมนต์ของเธอเองเข้าไปในหมาป่าทั้งสองตัว เพื่อเตรียมพร้อมเข้าต่อสู้กับภัยอันตรายที่ลุกล้ำเข้ามาในป่า และคนถัดมาก็คือลูเซีย of the White Forest ซึ่งชื่อลูเซียเนี่ยก็จะมีที่มาจากลูเซียที่หมายถึงแสงสว่างในภาษาละติน และก็ Ciel ที่หมายถึงท้องฟ้าในภาษาฝรั่งเศส ชื่อของเธอเนี่ยมันก็จะล้อไปกับตัวซีวีครับ เพราะว่าถ้าเกิดซีวีคือผืนป่า ลูเซียก็คือท้องฟ้านะ และสัตว์ประจำตัวของเธอก็คือค้างคาวครับ ซึ่งค้างคาวเนี่ยมันจะถือว่าเป็นสัตว์แห่งรอยต่อระหว่างสัตว์ปีกและก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รอยต่อระหว่างกลางวันและก็กลางคืน โดยที่ในร่างต่อสู้ของเธอเนี่ย ลูเซียเนี่ยจะกลายร่างเป็นลีเซียล่า Sinister Soul of the White Forest ที่ตัวเธอเนี่ยจะได้ใช้พลังของค้างคาวเพื่อเสริมพลังให้กับตัวเธอเองเพื่อเตรียมเข้าต่อสู้ และถัดมาก็คือน้องเล็กทั้งสองครับที่ในตอนนี้พวกเธอยังเป็นแค่แม่มดฝึกหัดกันอยู่ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะนำพาพวกเธอทั้งสองไปยังชะตากรรมที่แตกต่างกันออกไป เริ่มที่เอลเซส of the White Forest ครับ ตัวเธอเนี่ยเป็นแม่มดฝึกหัดที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อกับวิญญาณสีฟ้าครับ อย่างที่เห็นใน artwork เนี่ยมันจะเป็นรูปตัวเอลเซสใช่แล้วก็มีวิญญาณสีฟ้าอยู่รอบๆครับ โดยที่ไอวิญญาณพวกนี้มันจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตต่างๆครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะว่ารูปลักษณ์ของวิญญาณพวกนี้มันหมายถึงตัวอะไร เพราะว่าในหนังสือเรื่องราวก็ไม่ได้มีบอกไว้นะ แล้วก็ตัวเอลเซสเนี่ยครับเป็นแม่มดที่มีนิสัยขี้เล่นซุกซน ทุกวันเนี่ยครับเธอมักจะลากแอสเซล่าเพื่อนรักของเธอไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ทุกวันเลย และก็สุดท้ายก็คือตัวหลักของเรื่องราวหลังจากนี้ครับ Astella of the White Forest โดยที่ชื่อ Astella เนี่ยมันก็จะมาจากคำว่า Asta หรือว่า Stella ที่หมายถึงดวงดาว โดยผสมกับคำลงท้ายที่หมายถึงผู้กระทำครับทำให้ชื่อ Astella เนี่ยครับมันจะสื่อถึงแสงสว่างการนำทาง แล้วก็ความหวังท่ามกลางความมืดมิดทั้งหมด ส่วนแอสเซล่าเนี่ยครับเป็นแม่มดน้อยที่รักการอ่านและก็ขี้อายนะ ตัวเธอเนี่ยครับมักจะถูกเอลเซสเพื่อนรักที่กระตือรือร้นลากไปนั่นไปนี่แทบจะตลอดเวลาเลย พวกเธอทั้ง5เนี่ยได้ใช้ชีวิตโดยการฝึกฝนตัวเองผ่านเวทมนต์ที่จะเป็นการฝึกประสานจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ทุกวันในป่าแห่งนี้ครับมันก็คือการฝึกฝนการเรียนรู้การวิ่งเล่นและก็เสียงหัวเราะ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้รากไม้สีขาวเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังหิวโหยแล้วก็รอคอยวันเวลาที่มันเนี่ยจะได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งเมื่อเอลเซสได้พาแอสเซล่าเดินเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของป่า ซึ่งเป็นเขตหวงห้ามที่เดเบลแม่ของเธอเนี่ยเคยเตือนเอาไว้ว่าห้ามเข้าไป และในที่แห่งนั้นพวกเธอไม่ได้พบกับสัตว์ร้ายครับ แต่ว่าพวกเธอเนี่ยได้พบกับผลไม้รูปร่างประหลาดที่ส่องแสงสีแดงอมม่วงออกมา และตัวมันเนี่ยครับก็ได้ส่งเสียงกระซิบแผ่วเบาให้กับเด็กสาวทั้งสองคน เสียงที่ว่าเนี่ยครับมันไม่ใช่เสียงข่มขู่นะ แต่ว่ามันเป็นการเชื้อเชิญ และด้วยความไร้เดียงสาและความอยากรู้อยากเห็น เด็กสาวทั้งสองก็ได้เข้าไปสัมผัสผลไม้นั้น และในวินาทีนั้นเองบาปต้นกำเนิดก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา และก็ความจริงที่โหดร้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเดเบลครับรู้อยู่แล้วว่ามีไอ้ผลไม้ที่อยู่ในป่าครับเธอได้ปิดบังเรื่องนี้กับครอบครัวของเธอและก็แบกรับคำสาปนี้ทั้งหมดเอาไว้ด้วยตัวเอง เพื่อที่จะกดพลังของมันเอาไว้ แต่เมื่อเด็กๆได้เข้าไปสัมผัสมันแล้วเนี่ยผนึกที่อ่อนแรงมากๆอยู่แล้วเนี่ยมันจึงแตกออก ความมืดมิดที่ถูกกักขังมานานนับศตวรรษพลังงานของปีศาจอาซามิน่าเนี่ยจึงได้ล้นทะลักออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากที่ผนึกได้แตกออก ท้องฟ้าเหนือป่าสีขาวก็ได้เปลี่ยนจากสีครามกลายเป็นสีแดงฉาน ต้นไม้ที่เคยงดงามก็เริ่มบิดเบี้ยวและก็งอกหนามแหลมคมออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นในป่าเนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีทางกายภาพครับ แต่ว่ามันเป็นพิธีกรรมแยกวิญญาณ พลังงานชั่วร้ายที่แผ่ออกมาเนี่ยมันได้พุ่งเข้าโจมตีใส่เหล่าแม่มด เป้าหมายของพวกมันคือการยึดครองร่างกายเพื่อใช้เป็นภาชนะ และก็ขับไล่วิญญาณดั้งเดิมออกไป ซึ่งทั้งซีวีและก็ลูเซียครับได้พยายามเข้าปกป้องแอสเซล่า แม่มดทั้งสองได้เร่งพลังสูงสุดจนกลายร่างเป็นซิเวล่าและก็ลีเซล่าเพื่อเข้าต่อสู้ แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่พลังของแม่มดระดับกลางสองคนเนี่ยจะต่อต้านพลังของปีศาจที่ถูกกักขังมามากกว่าพันปีได้ และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ถูกความมืดมิดเข้ากลืนกินต่อหน้าแอสเซล่า ร่างกายของพวกเธอก็จะเริ่มเปลี่ยนสภาพ ผิวหนังของพวกเธอก็ได้กลายเป็นเปลือกไม้แข็ง ดวงตาว่างเปล่าไร้แวว และชุดที่พวกเธอเนี่ยเคยสวมใส่อยู่เนี่ยก็ได้กลายสภาพกลายเป็นเกราะหนามแหลมคม ร่างกายของซีวีที่ถูกกลืนกิน ได้กลายร่างเป็นปีศาจอาซามินาลิเลียซีเวีย และร่างกายของลูเซียก็ได้กลายเป็นปีศาจอาซามินามิลลิเซลาโก และก่อนที่วิญญาณของพวกเธอเนี่ยที่ได้ถูกขับไล่ออกจากร่างกายจะสลายไปตลอดกาล พวกเธอก็ได้ทำการผนึกวิญญาณของตัวเองลงในวัตถุเวทมนต์เพื่อไม่ให้วิญญาณของตัวเองได้สลายหายไป จิตวิญญาณของซีวีเนี่ยได้ถูกผนึกอยู่ในเขี้ยวหมาป่า และก็ได้กลายเป็น Sinful Spoil of Betrayal Sivera และจิตวิญญาณของลูเซียเนี่ยก็ได้กลายเป็นอาวุธเคียว Sinful Spoil Doom Lucella และท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้เดเบลผู้เป็นแม่ก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเธอ ตัวเธอเนี่ยได้รู้ว่าป่าแห่งนี้ได้ล่มสลายลงไปแล้ว เธอจึงเลือกที่จะยอมจำนนต่อคำสาปเพื่อซื้อเวลาให้อาเซล่าได้หนีไป และในที่สุดเดเบลก็ได้ถูกความมืดมิดกลืนกินเข้าไปด้วย ร่างกายของเธอก็ได้เสื่อมถอยจนกลายเป็นควีนอาซามิน่า ส่วนเอลเซสที่เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผลไม้ต้องสาปมากที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าตัวเธอนั้นหนีออกมาไม่ทัน หรือว่าตัวเธอเนี่ยเลือกที่จะไม่หนีด้วยเหตุผลบางอย่างครับ สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ได้ถูกพันธนาการไว้ในป่า และได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นเอลเซสอาซามินา of the White Forest และหลังจากนี้ตัวเธอเนี่ยครับก็ได้เติบโตจนกลายเป็นเดเบลเซ่ the Original Sin Keeper ที่ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้ารักษาบาปต้นกำเนิด แอสเซล่าเนี่ยเป็นแม่มดเพียงคนเดียวครับที่ไม่ได้รับผลจากอาซามินาตัวเธอเนี่ยได้คว้าเอาเศษเสี้ยววิญญาณของพี่สาวทั้งสองเอาไว้ ในขณะเดียวกันกับที่ตัวเธอเนี่ยครับมองดูบ้านของเธอกำลังพังทลายลงไป แล้วก็ครอบครัวทั้งหมดที่กลายเป็นปีศาจร้ายแอสเซล่าได้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตออกจากป่าสีขาวที่ตอนนี้ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นดงหนามสีเลือดไปแล้ว ตัวเธอเนี่ยรู้ว่าเรื่องเนี่ยครับมันไม่ใช่จุดจบนะ แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการชดใช้บาปที่เธอได้ก่อเอาไว้ หลังจากนั้นเธอก็ได้ถอดชุดสีขาวออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดสีดำสนิทเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ให้กับป่าและก็ครอบครัวที่ได้ตายจากไป เธอได้ละทิ้งตัวตนแอสเซล่าเด็กสาวผู้ไร้เดียงสา และได้เปลี่ยนชื่อของตัวเองกลายเป็นเดเบลสตาร์ที่เป็นการนำเอาชื่อเดเบลจากผู้เป็นแม่ และก็สตาร์ที่แปลว่าดวงดาวจากชื่อของเธอมาผูกไว้ด้วยกัน และเมื่อตัวเธอเติบโตขึ้น เธอก็ได้กลายเป็นเดเบลสตาร์ the Black Witch ที่ออกตามไล่ล่าสมบัติแห่งบาปที่เกิดขึ้นจากพลังชั่วร้ายที่รั่วไหลออกจากบ้านเกิดของเธอ สิ่งที่เธอต้องการมีเพียงแค่สิ่งเดียว นั่นก็คือการออกตามหา Original Sinful Spoil Snake Eye บาปต้นกำเนิดที่เป็นต้นตอของทุกสิ่ง เพื่อนำมันกลับมาชุบชีวิตและก็คืนร่างให้กับครอบครัวของเธอ หลังจากวันเวลาได้ผ่านไปเดเบลสตาร์ก็ได้ก้าวสู่โลกภายนอกในฐานะเดเบลสตาร์ the Black Witch และตัวเธอก็ได้กลายเป็นอาชญากรที่มีค่าหัว และก็เป็นที่ต้องการของทางการ ตัวเธอเนี่ยได้ออกเดินทางเพื่อรวบรวม Sinful Spoil หรือสมบัติบาปต่างๆ ที่ได้กระจัดกระจายออกมาจากป่าสีขาว เพื่อออกตามหา Original Sinful Spoil เพียงหนึ่งเดียว ที่อาจจะมีพลังที่สามารถปลดปล่อยบ้านและก็ครอบครัวของเธอจากคำสาปอาเซมินานี้ได้ หลังจากการเดินทางอันยาวนาน ในที่สุดเดเบลสตาร์ก็ได้เดินทางมาถึงวิหารแห่งดวงตาอสรพิษ ซึ่งเป็นที่ที่มีข่าวว่าบาปต้นกำเนิดเนี่ยได้มาสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ในรูปแบบของเปลวไฟ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดในการเดินทางของเธอ แต่ทว่าตัวเธอนั้นก็ไม่สามารถเข้าไปเอาสมบัติบาปชิ้นนี้มาได้โดยง่าย เพราะว่าวิหารแห่งนี้ก็ได้ถูกพิทักษ์โดยเหล่าภูตไฟทั้ง 3 ตนได้แก่ Snake Eye Ash Snake Eye Oak และก็ Snake Eye Birch ซึ่งเป็นตัวแทนของวัฏจักรแห่งไฟทั้ง 3 และเมื่อผู้บุกรุกได้ย่างกายเข้ามา เหล่าภูตไฟก็ได้รวมตัวกันเพื่อสร้างเป็นร่างรวมพลังและกลายเป็นมังกรยักษ์แห่งเปลวเพลิงที่เรียกว่า Snake Eye Flamberge Dragon การต่อสู้ระหว่างเดเบลซาและก็มังกรเฟลมเบิร์กเนี่ยมันไม่ใช่การสังหารเพื่อทำลายครับ แต่ว่ามันเป็นการพยายามที่จะสยบมังกรเพลิงตัวนี้ เพื่อที่ตัวเธอเนี่ยครับจะได้เข้าไปดึงเอาแก่นแท้ของบาปออกมาจากตัวของมันได้ และการต่อสู้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากครับ มังกรเพลิงตัวนี้ก็ได้แสดงความแข็งแกร่งของมันออกมาอย่างท่วมท้น แต่ทว่าเดียเบลสตาร์เนี่ยก็ได้ใช้สมบัติบาปที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอเข้าต่อสู้ นั่นก็คือ Sinful Spoil Doom Lucella สมบัติบาปที่เกิดขึ้นจากพลังวิญญาณของลูเซีย และเมื่อมันได้ปลดปล่อยพลังออกมาเนี่ยมันก็จะกลายร่างเป็นเคียวขนาดยักษ์ที่สามารถตัดผ่านได้ทุกสิ่ง และอาวุธสำคัญอีกหนึ่งชิ้นของเธอก็คือ Sinful Spoil of Betrayal Silvera สมบัติบาปที่เกิดขึ้นจากพลังวิญญาณของซิวี่ที่เมื่อมันได้ปลดปล่อยพลังออกมาเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นปีศาจหมาป่าขนาดใหญ่ที่เข้าทำลายทุกสิ่งตามคำสั่งของแม่มดดำจนในที่สุดตัวเธอก็ได้เข้าถึงแก่นกลางของมังกรและก็ได้เข้าทำลายมังกรเพลิงเฟรมเบิร์กลงไปได้ในที่สุด แต่ทว่า หลังจากที่มังกรเพลิงได้ล้มลงเนี่ยตัวมันนะครับมันไม่ได้สลายหายไปไหน แต่ว่าร่างกายของมันเนี่ยได้กลับกลายเป็นภูตมังกรตัวน้อยที่มีรูปร่างคล้ายกับเด็กทารก ซึ่งสิ่งนี้ครับมันก็คือตัวตนของแก่นแท้ที่อยู่ภายในมังกรเพลิง ซึ่งชื่อของมันก็คือ Snake Eye Poppa และหลังจากที่ได้เห็นมันเนี่ยครับตัวดิเบลซาเนี่ยก็รับรู้ได้ทันทีว่าตัวพอพาเนี่ยคือจิตวิญญาณแห่งไฟที่บริสุทธิ์และก็ทรงพลังที่สุด และตัวเนี้ยครับมันก็คือ Original Sinful Spoil หรือว่าสมบัติแห่งบาปต้นกำเนิดที่เธอตามหามานาน หลังจากที่เธอได้ตัว Snake Eye Poppa มาแล้วเนี่ย เธอก็ได้เดินทางกลับไปที่เมืองใต้ดินที่เธอใช้เป็นฐานทัพ และระหว่างที่เธอกำลังคิดว่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับตัวพอพาและก็พักผ่อนจนกว่าจะถึงเวลาในการเดินทางครั้งต่อไป ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้น และแสงไฟนับไม่ถ้วนก็ส่องเข้ามาที่ตัวเธอ และที่ต้นทางของไฟเหล่านั้นเนี่ยมันก็ได้ปรากฏเป็นแก๊งกอบบินไบเกอร์ แก๊งอาชญากรที่รวมตัวกันอย่างหลวมๆภายใต้การนำของหัวหน้าของพวกมันกอบบินไบเกอร์บิ๊กกาบอนกาพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มนักเลงที่หลงใหลในความเร็ว การแต่งรถซิ่ง และก็การแย่งชิงสมบัติ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นดิเบลซาเนี่ยที่มีใบประกาศจับราคาแพงเนี่ยพร้อมกับสัตว์เลี้ยงที่ดูเหมือนจะมีค่า พวกกอบบินเนี่ยก็ได้วางแผนที่จะเข้าโจมตีแม่มดดำในทันที และระหว่างที่โจมตีนั้นนะครับเหล่ากอบบินก็ได้ใช้จำนวนที่มากกว่าในการเบี่ยงเบนความสนใจของแม่มดดำ และในที่สุดพวกมันก็สามารถขโมยพอพาที่กำลังหลับอยู่ได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามความยินดีของพวกมันเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะหลังจากนั้นน่ะพวกมันก็ต้องเผชิญหน้ากับแม่มดดำที่ออกตามล่าพวกกอบบินเพื่อนำสัตว์เลี้ยงของเธอกลับมาด้วยสีหน้าแบบโมโหสุดขีดนะ พอพวกกอบบินได้เห็นดังนั้นน่ะพวกเขาก็รู้สึกเสียวสันหลัง ร่างกายสั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัว และเมื่อพวกกอบบินเนี่ยได้สัมผัสถึงอันตรายที่กำลังจะเข้ามาถึงเนี่ยกาบอนก้าผู้นำของเรากอบบินเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะเสี่ยงใช้อาวุธสุดท้ายที่ซ่อนเอาไว้ เขาได้ปลดโซ่ตรวนของกอบบินเคซี่บีดสัตว์อสูรเวทมนต์ที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากที่พวกเขาบังเอิญจับมาได้ และตอนนี้ครับมันก็ถูกผนึกไว้ที่ท่าเรือ ซึ่งในตอนแรกที่จับมันมาได้เนี่ยพวกเขาก็จะพยายามจะเข้าควบคุมมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถขึ้นขี่มันได้เลย มันเป็นสัตว์ร้ายที่จะอาละวาดโดยที่ไม่สนใจว่าใครจะเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวมันเนี่ยจะกักเก็บพลังเวทมนต์อันทรงพลังเอาไว้ในร่างกายอีกด้วย ซึ่งต้นตอของพลังเวทเนี่ยครับ ในหนังสือเนี่ยก็ได้มีบอกเอาไว้ว่าตัวกอบบินเคซี่บีดเนี่ยได้กลืนกินเอาซินฟูสปอยเอทอนเอาไว้ในตัวมัน จึงทำให้ตัวมันเนี่ยมีเวทมนต์มหาศาลอยู่ในตัว และเมื่อพลังเวทนั้นได้แผ่ออกมา ตัวพอพาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหลเพราะว่ามันสัมผัสได้ถึงพลังเวทของกอบบินเคซี่บีด และพอผ้าที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหิวโหยเนี่ยมันจึงได้เข้าโจมตีสัตว์ร้ายตัวนั้นเพื่อที่จะกลืนกินพลังเวทของซินฟูสปอยเอทอนเพื่อเติมเต็มความหิวให้กับตัวเอง มันจึงทำให้การต่อสู้ครั้งนี้กลายเป็นการวัดพลังเวทล้วนๆโดยที่ไม่สนใจความแตกต่างของขนาดตัวเลย และด้วยความที่ตัวพับผ้าเนี่ยมันคือ Original Sinful Spoil ที่แข็งแกร่งที่สุด มันเป็นตัวแทนของเปลวเพลิงที่จะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะเป็นกอบบินเคซี่บีที่มีพลังของเอทอนอยู่ในตัวก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน และหลังจากที่พับผ้าได้ดูดกลืนอสูรร้ายเข้าไปทั้งตัวแล้วเนี่ยก็ได้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น และก่อนที่ใครจะทันรู้ตัวพับผ้าเนี่ยก็ได้กลายร่างกลายเป็นปีศาจเพลิงขนาดมหึมา ซึ่งแม่มดดำเนี่ยครับก็ได้พยายามใช้โซ่ตรวนรัดคอสัตว์ร้ายที่กำลังอาละวาดนี้ไว้เพื่อควบคุมมัน และจากนั้นเธอก็ได้ใช้พับผ้าในร่างของมังกรขนาดใหญ่ขับไล่พวกกอบบินออกไปได้สำเร็จ และในขณะที่ดีเบลซาเนี่ยกำลังอ่อนล้าจากการต่อสู้กับพวกกอบบินและก็การควบคุมพอผ้าที่กำลังคลุ้มคลั่ง จู่ๆก็ได้มีเงาสีขาวปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า และเข้าผนึกพลังของปีศาจเพลิงในทันทีโดยที่แม่มดดำไม่มีโอกาสได้ตั้งตัว เดเบลซารับรู้ได้จากรูปร่างและก็พลังเวทของแม่มดอีกคนหนึ่งได้ในทันทีว่าตัวเธอนั้นน่ะคือเอลเซตเพื่อนรักของเธอในอดีตอย่างแน่นอน และหลังจากการต่อสู้กันได้เพียงชั่วอึดใจ ไม่ว่าจะด้วยความอ่อนแรงของแม่มดดำหลังจากการต่อสู้กับพวกกอบบิน หรือว่าจะด้วยความสามารถที่เหนือชั้นของเอลเซตแม่มดดำก็ได้พ่ายแพ้และก็สลบลงไปด้วยผลของ Sinful Spoil of Slumber Morian สมบัติบาปแห่งการหลับไหลของเอลเซตและตัวพอผ้าที่ได้หลับไปด้วยผลของสมบัติบาปก็ได้ถูกเอลเซตพาตัวไป และในตอนนี้หลังจากการพบกันอีกครั้งของแม่มดทั้งสองเนี่ยเข็มของนาฬิกาแห่งโชคชะตาที่เคยหยุดนิ่งก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เดเบลซาได้สติกลับมาเนี่ยเธอก็รับรู้ได้ว่าตัวเธอในตอนนี้ก็ได้ถูกจับมาขังอยู่ในคุกใต้ดิน ที่เดียวกันกับพวกกอบบินไบเกอร์ที่ถูกจับมาบางส่วนครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ได้มีลูกสมุนของกอบบินไบเกอร์เนี่ยได้ขี่สัตว์ขี่ของมันที่เป็นตัวตุ่นน่ะเจาะเข้ามาที่คุกใต้ดินเพื่อช่วยหัวหน้าของมันหลบหนี แต่ว่าในระหว่างที่กำลังเอาหลบหนีออกมาจากคุกเนี่ยจู่ๆกำแพงถ้ำก็ได้ระเบิดออกมา ปรากฏเป็นร่างของอาซามิน่าโซเอลิซิทอนที่เข้าโจมตีพวกเขา และในช่วงเวลาที่วุ่นวายนี้เดเบลซาก็ได้ใช้จังหวะนี้หลบหนีออกมาคนเดียว ปล่อยให้พวกกอบบินไบเกอร์เนี่ยต่อสู้กับปีศาจอาซามิน่ากันไปเอง และหลังจากที่เธอหลบหนีออกมาจากคุกได้สำเร็จเนี่ย เธอก็ได้พบกับปีศาจอาซามิน่าสองตนที่ได้เข้ามาขวางทางเธอไว้ รูปร่างของปีศาจทั้งสองนั้นดูแปลกประหลาดแต่ก็คุ้นเคย เธอจ้องมองพวกมันอยู่สักพักด้วยความสงสัย แต่ทว่าสมบัติบาปทั้งสองของเธอเนี่ยก็ได้กรีดร้องออกมา เหมือนกับว่าพวกมันต้องการจะบอกบางอย่างกับเดเบลซาทำให้ในที่สุดตัวเธอก็เข้าใจว่าปีศาจอาซามิน่าที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นก็คือร่างที่แปลงสภาพอย่างสมบูรณ์ของซิวี่และก็ลูเซีย ผู้ที่เป็นทั้งพี่สาวอาจารย์และก็ครอบครัวของเธอเอง แต่ทว่าในตอนนี้ครับที่ตัวเธอเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทั้งซิวี่และก็ลูเซียที่ตอนนี้ได้กลายเป็น Sinful Spoil ก็ได้ส่งเสียงดังออกมาเหมือนจะบอกว่าตัวเธอทั้งสองครับจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นที่เคยเป็นร่างกายของพวกเธอเนี่ยได้เข้าทำลายแอสเซล่าได้ ดังนั้นทั้งซิวี่และก็ลูเซียที่ตอนนี้อยู่ในสภาพของ Sinful Spoil เนี่ยก็ได้แสดงพลังของเธอออกมาโดยที่แม่มดดำไม่ได้สั่งใช้งาน และพวกเธอทั้ง3ก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าต่อสู้ และในตอนนี้เดเบลสตาร์ก็ได้ตัดสินใจที่จะทำลายปีศาจทั้งสองตน ถึงแม้ว่าการกระทำเนี่ยมันจะเท่ากับการยอมแพ้ต่อความปรารถนาที่จะคืนชีพครอบครัวของเธอ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเป้าหมายเดียวตลอดมาตั้งแต่วันที่เธอได้หลบหนีออกมาจากป่าสีขาว และหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดเนี่ยตัวเธอก็ได้ทำลายปีศาจอาซามินาทั้งสองลงได้สำเร็จ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปจับเอาพวกกอบบินไบเกอร์ที่กำลังวิ่งวุ่นอยู่แถวนั้นมาเป็นพาหนะ เพื่อที่จะพาเธอไปยังปลายทางสุดท้ายของการเดินทาง ซึ่งนั่นก็คือป่าสีขาว และสิ่งที่รอเธออยู่ณจุดหมายปลายทางนั่นก็คือ ตัดมาที่ฝั่งเดเบลเซ่กันบ้างนะครับ หลังจากที่เดเบลเซ่ได้ตัวพับผ้าที่เป็นพลังของสมบัติบาปแรกเริ่มมาไว้ในมือ เธอเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมายังป่าสีขาวที่เคยเป็นบ้านของเธอ ที่ในตอนนี้ตัวป่าก็ได้รับผลกระทบจากคำสาปที่เปลี่ยนจากป่าสีขาวอันสวยงาม ให้กลายเป็นป่าสีดำสนิทที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมอันน่ารังเกียจ และในการกลับมาในครั้งนี้ครับผู้ที่เข้ามาจู่โจมเธอในทันทีที่เธอได้ก้าวเข้ามาในป่านี้ก็คือ นักบุญแห่งการสังหารหมู่เรจิน่าที่ตัวมันเนี่ยคือปีศาจอาซามิน่าของแม่มดผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งนั่นก็คือมอร์กาน่าแม่มดแห่งดวงตา ที่ได้ถูกสังหารไปเมื่อหลายปีก่อนจากเหตุการณ์บางอย่างในอดีตครับ และตอนนี้ครับเราก็จะมาย้อนอดีตกันสักหน่อยนะ ในตอนที่พลังงานจากอาซามิน่ากำลังเข้าโจมตีป่าเนี่ย เดเบลก็ได้ใช้พลังทั้งหมดของเธอในการปกป้องเด็กน้อยทั้งสอง แต่ด้วยความที่เอลเซสเนี่ยอยู่ใกล้กับพลังงานความมืดมากกว่าแอสเซล่าก็ทำให้เดเบลเนี่ยสามารถปกป้องได้แค่ดวงวิญญาณของเอลเซสเท่านั้น ส่วนร่างกายของเอลเซสเนี่ยได้ถูกอาซามิน่าควบคุมไป และควีนอาซามิน่าเนี่ยก็ได้รู้ว่าวิญญาณของเอลเซสยังอยู่ในร่าง เธอก็ได้ใช้พลังของเธอในการบังคับให้ร่างกายของเอลเซสเนี่ยเข้าโจมตีแม่มดมอร์กาน่า หวังว่าจะให้เอลเซสเนี่ยพ่ายแพ้แล้วก็ตายไป เธอจะได้เอาร่างกายของเอลเซสเนี่ยมาเปลี่ยนให้เป็นปีศาจอาซามิน่าต่อไป แต่ว่าด้วยพลังที่แฝงอยู่ในวิญญาณของเอลเซสเนี่ยทำให้ตัวเธอสามารถโค่นแม่มดมอร์กาน่าลงได้ และหลังจากที่แม่มดมอร์กาน่าถูกทำลายลง ร่างกายของเธอก็ได้ถูกทำให้กลายเป็นอาซามิน่าโมอาเรจิน่า และหลังจากการต่อสู้นั้นเอลเซสก็ได้สัมผัสกับดวงตาเวทมนต์ของมอร์กาน่า และด้วยเวทมนต์ของมอร์กาน่าเนี่ยที่มีความโดดเด่นในการควบคุมจิตใจครับ ตัวเอลเซสก็ได้หลุดพ้นจากการควบคุมของอาซามิน่าอย่างสมบูรณ์ และก็ยังได้วิญญาณของมอร์กาน่ามาเป็น Sinful Spoil ของตัวเธออีกด้วย ซึ่งอาวุธนั้นก็คือ Sinful Spoil of Slumber Morion ที่เธอได้ใช้ตอนเข้าไปแย่งพระผ้ามาจากเดเบลสตาร์นั่นเอง และตั้งแต่ในวันที่ตัวเธอเนี่ยได้รับการช่วยชีวิตด้วยพลังของเดเบล เอลเซสก็แกล้งทำเป็นถูกควบคุมโดยอาซามิน่าเพื่อปกป้องตัวเองมาตลอด ตัวเธอเนี่ยก็ได้พยายามอย่างหนักมาตลอดเพื่อไขว่คว้าหาโอกาสเดียวที่จะเข้าทำลายปีศาจอาซามิน่าในตอนนี้ แต่ทว่าเมื่อเธอได้เผชิญหน้ากับควีนอาซามิน่าผู้ที่เคยเป็นดั่งแม่ของเธอ ความเด็ดเดี่ยวที่เธอคิดว่าเธอเคยมีเนี่ยมันก็อ่อนแรงลง แต่ว่าตัวเธอในตอนนี้ครับมาไกลเกินกว่าจะถอยหลังกลับได้แล้ว เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้นปีศาจที่น่ารังเกียจที่ขโมยแม่ที่เธอรัก เหล่าพี่สาวของเธอและก็ทำลายความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอไป แม่มดเดเบลเซ่ก็ได้ตัดสินใจปล่อยให้ตัวเองถูกกลืนกินโดย Original Sinful Spoil หรือก็คือเพราะผ้าที่เธอชิงมาจากเดเบลสตาร์นั่นเอง แล้วก็ได้กลายร่างเป็น Snake Eye Doom Dragon หลังจากที่เธอได้สละร่างกายของเธอและกลายร่างเป็นมังกรแห่งหายนะ เดเบลเซ่ก็ได้รวบรวมพลังทั้งหมดเข้าจู่โจมควีนอาซามิน่าอย่างสิ้นหวัง แต่ทว่าพลังที่ทุ่มสุดชีวิตของเธอก็ไม่สามารถทำอะไรควีนอาซามิน่าได้เลย และหลังจากนั้นควีนอาซามิน่าก็ได้กลายร่างเป็นเซนต์อาซามิน่า และด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ร่างมังกรที่เดเบลเซ่เนี่ยทุ่มเททั้งชีวิตสร้างมาก็ถูกยกเลิกในทันที หลังจากการโจมตีที่ทุ่มทั้งชีวิตและก็วิญญาณของเธอไม่ได้ผล ก็ส่งผลให้เดเบลเซ่เนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังสุดขีด และเซนต์อาซามิน่าก็กำลังจะโจมตีปิดฉาก แต่ก่อนที่การโจมตีของเซนต์อาซามิน่ากำลังจะเข้าถึงตัวเดเบลเซ่ที่อ่อนแรงและเต็มไปด้วยบาดแผลจากการต่อสู้ ในเสี้ยววินาทีนั้นแม่มดชุดดำก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ และในตอนนั้นเองเดเบลเซ่ก็ได้สัมผัสถึงความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ของเด็กสาวที่คอยเอาแต่เดินตามเธอไปไหนมาไหนเมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กทำให้เดเบลเซ่เนี่ยรู้สึกทึ่งกับการเติบโตของเพื่อนสนิทเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าในตอนแรกเดเบลเซ่ตั้งใจที่จะจบเรื่องนี้ด้วยตัวของเธอเองคนเดียว แต่ในตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วว่าบาปที่พวกเธอทั้งสองคนได้ก่อขึ้นในอดีต ก็ต้องถูกชดใช้ด้วยตัวของเธอทั้งสองคน เดเบลเซ่จึงได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้ร่วมกันกับเดเบลซาในการล้างแค้นครั้งนี้ เธอจึงได้เปิดใช้งานเวทมนต์ลับที่สามารถควบคุมวิญญาณของคนตายได้ ที่เป็นความลับเกี่ยวกับดวงวิญญาณสีฟ้าที่อยู่รายรอบตัวของเธอใน artwork ของเอลเซสที่เราได้พูดถึงกันในช่วงแรกครับ ตัวเธอเนี่ยก็ได้ดึงเอาดวงวิญญาณที่เธอรวบรวมมาจากการเดินทางทั้งหมดของเธอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และได้เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นอาภรณ์แห่งเวทมนต์ที่คุมตัวเธอไว้ทำให้ตัวเธอในตอนนี้ได้เข้าถึงแก่นแท้ของความเป็นแม่มด และได้เติบโตจนกลายเป็นเดเบลเซ่ the White Witch แม่มดขาวเดเบลเซ่และเดเบลสตาร์ที่ได้รับสืบทอดพลังเวทของเดเบลมาทั้งหมด ก็ได้เตรียมพร้อมที่จะเข้าต่อสู้เคียงข้างกับเพื่อนสนิทของเธอ เธอได้ใช้เวทมนต์แห่งความผูกพันที่เธอได้รับมา เข้าควบคุมการแยกวิญญาณและร่างกายที่เกิดจากอาซามิน่าและดึงเอาพลังของสมบัติแห่งบาปทั้งหมดที่เธอมีอยู่เข้าไว้กับตัวเอง รวมถึงทั้งซีวีและก็ลูเซียที่อยู่กับเธอตั้งแต่วันแรกที่เธอออกเดินทางด้วย และผลจากการรวมพลังทั้งหมดนั้นเดเบลซาก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจขั้นสูงสุด ที่พลังของเธอในตอนนี้ได้ก้าวข้ามแม่มดทุกตนที่เคยมีมารวมถึงแม่มดเดเบลผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่เคยเป็นเสมือนแม่ของพวกเธออีกด้วย และทั้งสองคนก็ได้เข้าโจมตีใส่เซนต์อาซามิน่าแต่ทว่าในระหว่างการโจมตีนั้นเซนต์อาซามิน่าก็ได้ละทิ้งร่างกายและวิญญาณของเดเบล และได้เผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของมัน ธรรมชาติที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด เรื่องเล่าของปีศาจที่เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสมบัติแห่งบาป นี่คือร่างที่แท้จริงของครึ่งเทพและคนบาปคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มันพยายามจะชดใช้บาปของตัวเองด้วยการดึงบาปออกจากร่างกายของมนุษย์ และแปลงให้มันกลายเป็น Sinful Spoil ด้วยผลจากการที่เซนต์อาซามิน่าละทิ้งพลังของเดเบลไป เพื่อเผยร่างที่แท้จริงของตัวเองออกมาทำให้พลังของอาเซมิน่าที่เข้าควบคุมป่าสีขาวเนี่ยก็ได้เสื่อมถอยลงไป และส่วนสีขาวที่ยังคงเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยในป่าแห่งนี้ ก็ได้ใช้พอผ้าเป็นสื่อกลางเพื่อส่งพลังของมันออกไปให้กับเดเบลสตาร์และเดเบลเซ่แม่มดดำและแม่มดขาวที่ยังคงยืนหยัดเพื่อปกป้องผืนป่าที่พวกเธอรัก จนพอผ้าเนี่ยได้กลายร่างเป็นพอผ้า of the White Forest ที่แผ่พลังที่แข็งแกร่งออกมาอย่างไม่น่าเชื่อออกมาจากตัวมันเอง และด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ที่มาจากการรวมกันของจิตวิญญาณแห่งไฟ และพลังเวทมนต์ของป่าสีขาวพอผ้าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนร่างปีศาจของเดเบลสตาร์ให้กลายเป็น Snake Eye Vengeance Dragon มังกรแห่งการแก้แค้น และในร่างนี้เดเบลสตาร์ที่ได้รับพลังจากการแปลงร่างเป็นปีศาจที่รวบรวมสมบัติแห่งบาปทั้งหมดของเธอแล้ว ตัวเธอนั้นก็ยังได้รับพลังครึ่งเทพที่ซ่อนอยู่ในตัวของเดเบลอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงแค่ชั่วคราวก็ตามเดเบลซาในร่างของมังกรแห่งการแก้แค้น ก็ได้ทุ่มพลังทั้งหมดของเธอเข้าโจมตีแลกชีวิตกับอาซามิน่าและด้วยพลังที่เกิดขึ้นจากการหลอมรวมกันระหว่างพลังครึ่งเทพของเดเบลและเปลวเพลิงแห่งบาปต้นกำเนิด ในที่สุดก็ได้ทำให้ร่างกายของเทพธิดาอาซามิน่าเน่าเปื่อยไป และหลังจากการโจมตีครั้งสุดท้ายที่ใช้พลังทั้งหมดของเดเบลสตาร์เนี่ยก็ได้เผาผลาญพลังชีวิตของเธอจนหมดสิ้น และในขณะที่เธอกำลังจะตายเนี่ยก่อนที่วิญญาณของเธอจะถูกเรียกขึ้นไปยังสวงสวรรค์ สิ่งที่ได้ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ก็คือความรักของแม่มดทั้งสามที่เคยเป็นดั่งครอบครัวของเธอ ผลจากการกำจัดอาซามิน่าลงไปได้เนี่ยก็ทำให้คำสาปได้หายไปทำให้ดวงวิญญาณของเดเบลซิวี่และก็ลูเซียที่ได้สติของตัวเองกลับมาและก็ขึ้นสวรรค์ไปแทนเดเบลสตาร์ทำให้ความฝันของแอสเซล่าที่ต้องการจะชุบชีวิตพวกเขากลับมาก็ดับสูญไปตลอดกาลเลย และผลจากการต่อสู้ยาวนานนี้ สุดท้ายแล้วผู้ที่เหลือรอดอยู่ก็มีเพียงแค่แม่มดที่บาดเจ็บอยู่เพียงแค่2คนเท่านั้น ในที่สุดป่าสีขาวก็กลับมาเป็นป่าลึกลับที่สงบสุขเหมือนในอดีต และแม่มดที่เคยอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ก็ควรจะหายตัวไปตลอดกาล แต่อย่างไรก็ตามก็มีคำบอกเล่าเกี่ยวกับเสียงของเด็กผู้หญิงที่ดังออกมาจากป่าอยู่เรื่อยๆ และจากเรื่องเล่านั้นก็เกิดเป็นข่าวลือ ที่ว่ากันว่าในป่าสีขาวเนี่ยยังมีแม่มดตัวเล็กอาศัยอยู่จวบจนทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแม่มดแห่งป่าสีขาว ที่ได้ถูกเล่าขานในวันวันหนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง และในสถานที่แห่งหนึ่ง โดยนักเล่านิทานลึกลับที่เดินทางเตร่ออกไปทั่วโลก